สวัสดีครับ พ้อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ ระยะหลังมาผมก็บ่ค่อยได้ออกคลิปเกี่ยวกับ บ่าวสาว ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็บ่าวไทย ที่ถูกผู้หญิง หลอกต้มตุ๋นเอาเงินนะครับเนาะ โดยความว่าใจอ่อน ก็ให้เขาไปโดยความฮักเขา ทั้งๆที่ฮู้ว่าเขา หลอก ก็ยังเต็มใจให้หลอกเนาะ มันเป็นปัญหาโลกแตกไปแล้วครับ ก็สิเตือนก็บ่จักเตือนหลายแล้วล่ะ ผมก็เมื่อยแล้ว เพราะว่าเพิ่นก็น่าสิฮู้แล้ว เพิ่นบ่ฮู้ก็ หรือว่าบ่แก้ไข ก็เป็นเรื่องของเพิ่นล่ะครับ ตอนนี้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเว้ากัน ผมสิขอแสดงความเห็น อันนี้เป็นความเห็น ส่วนตัวผมนะ ว่าเป็นหยัง หนุ่มไทยจั่งถูกผู้สาวหลอก บ่แม่นว่าแต่ผู้สาว ฝั่งลาวเด้อครับ หรือว่าต่างประเทศ ผู้สาวฝั่งไทยก็หลอกหนุ่มไทยคือกัน ส่วนใหญ่ก็สิเป็นคนมีอายุแล้ว เนาะ อายุหลายก็ให้ มีหยังก็ให้เขาไป ก็ด้วยความฮักความหลงนั่นล่ะ แต่ว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากสิออกความเห็นนะ แสดงความเห็นเนาะ ผมว่าสาเหตุที่เพิ่นถูกหลอกได้ง่าย ยอมให้หลอกโดยที่ตัวเองก็ฮู้อยู่ว่า อาจสิถูกหลอกถูกต้ม ได้คือกัน นั่นคือความมั่นใจ ผมว่าเพิ่นบ่มีความมั่นใจ หรือว่าอาจสิเป็นว่าเพิ่นนี่ เคยประสบปัญหากับ ชีวิตคู่ ปัญหาครอบครัวมาก่อน คือว่าง่ายว่าครอบครัว ล้มเหลว แบบที่เขาว่ากันน่ะ ครอบครัวล้มเหลวก็เลยเฮ็ดให้ ขาดความมั่นใจเตลิดเปิดเปิงไป ก็บ่ถึงว่าเสียผู้เสียคนดอก ก็เลยทำงานหรือว่ามีเงินเท่าใดก็เลย หวังว่าสิใช้เงินนี่เป็นตัวแก้ปัญหา เป็นตัวลบ เป็น เอาเงินนี่ลบความผิดหวัง เอาเงินนี่ เอาแลกกัน ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น ต้องใช้วิธีนี้ บ่มีทางเลือกอย่างอื่นว่าซั่นเถาะ ขาดความมั่นใจ อีกอย่างหนึ่งก็น่าสิเป็นเรื่องหน้าตาเนาะครับเนาะ หน้าตาเพิ่นอาจสิ ผมเห็นมานะ บ่ว่าผม ไปบูลลี่หรือว่าไปดูถูกดูแคลนเพิ่น ส่วนใหญ่ที่ผมมาออกคือเห็นออกในคลิปเนี่ย ส่วนใหญ่หน้าตาสิบ่ดีครับ นอกจากที่เฒ่าแล้วหน้าตาก็บ่ดี เพิ่นก็เลย เฮ็ดให้เพิ่นนี่ โอ้ กะว่าสิเอาเงินนี่ ลบปมหม้องนี้ไป อย่างว่าจะเอิ้นว่าปมด้อยดอก ลบปมหม้องนี้ไปก็เอาเงินมาทดแทน เพื่อว่าสิได้ความรักที่แท้จริงจากผู้หญิง แต่ว่าบ่ได้ผลนะครับ ผู้หญิงเขาโดยทั่วไปเนี่ย เขาสิมักคนหน้าตาดีบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายหรอกมักหน้าตาดีครับมักคนรูปหล่อมักคนผู้งาม คนบ่ผู้งามหรือว่าคนผู้ฮ้ายอย่างนี้ น้อยครับเป็นว่า อันลางเที่ยมีเงินพ่อผู้หญิงมีเงินหลายๆผู้ชายมีเงินหลายๆก็บ่สามารถซื้อได้เด้อครับ อย่าซะว่ามีเงินแล้วซื้อได้ทุกอย่างได้บ่ได้ หน้าตานี่สำคัญที่สุด รองลงมาก็แม่นนิสัยใจคอ ลางคนเขาบอกอยู่นำคนรวย มันก็มีเงินก็มีความสุขเฉพาะตอนเขาใส่เงิน แต่ว่าเวลานอนนำกันแล้วไปใส่มาใส่อยากอายหมู่ หรือได้แฟนผู้ฮ้ายแท้ มีแต่เงินอย่างเดียว เวลามีหยังกันนั่นสิครับ บอกอีกดีนะผมได้ยินเขาเจ้าเว้ามาหลายคน เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีความสุขเพิ่นบ่มีอารมณ์เพิ่นว่า เหมือนว่าเป็นผมเว้าบาปเด้อเบิ่งคลิป เก่าๆหนุ่มไทยที่ถูกสาวลาวหลอก นี่ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เลยครับบอกว่าเฒ่าแน่ผู้ฮ้ายแน่บกพร่องจังซั่นซี้ เขาบ่ได้เว้าเรื่องเงินเด้ ไปเบิ่งเด้อกลับไปเบิ่งเขาบ่ได้เว้าเรื่องเงินว่ามีเงินน้อยเงินหลายบ่แม่นครับ ส่วนใหญ่เหตุผลก็คือเฒ่าผู้ฮ้าย บ่เป็นตาเบิ่งเวลามีหยังกันก็บ่มีอารมณ์ บ่มีความสุข หน้าตานี่สำคัญครับ ฉะนั้นผู้ชายที่ มีแต่เงิน หน้าตาบ่ดีเดี๋ยวผมว่าท่านเก็บเงินของท่านไว้เลยครับคือว่าท่านสิอยากมีความสุขเรื่องแบบนี้ ท่านไปหาเลยครับตามร้านคาราโอเกะ ตามต่างๆเขามีบริการท่านอันนั้นเขารับรองว่า เขาบริการท่านเต็มที่ ท่านบ่ต้องผิดหวังเลยล่ะท่านก็บ่ต้องไปคิดหลายแล้วก็เสียเงินไป คือว่าบ่มีเงินก็ อยู่บ้านก็ ซอยเจ้าของฮอก็ตรงๆเนาะบ่ต้องไปนั่นดอก อย่าสไป หวังว่าสิได้เป็นนั่นเป็นลูกเป็นเมีย โดยแท้จริงถึงเวลาจริงกับเขาก็บ่มักเจ้าคือเก่าเขาก็หนีจากผู้เฒ่าหนีจากคนผู้ฮ้ายครับ บ่อยากอยู่นำดอกผู้ฮ้ายมีแต่เงินนะตัวเอาเงินซื่อๆส่งเงินให้แน่เด้อ นี่จะกลับมาอยู่นำดอกเงินเบิดตอนนี้ก็ไปอยู่ กับผู้บ่าวกับแฟนคนที่เขาไว้ไล่เลี่ยกันหรือว่าหน้าตาดี นี่ แน่นอนครับ 100% ผมเบิ่งว่าเป็นแบบนั้นบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวดอก หรือว่าประเทศใดก็แล้วแต่ในโลกสิเป็นแบบนี้เบิด คนหน้าตาดีได้เปรียบ บ่มีเงินก็ สามารถไปคุยกับผู้สาวทางใดก็ได้ ขอให้หน้าตาไปได้ไปวัดไปวา เอาบ่ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ดอก เอาหน้าตาขี้ร้ายสุดก็ให้ส่ำผมนี่เอา <laughs> ให้ส่ำผมนี่รับรองบ่ผิดหวัง ขออนุญาตเด้อ อย่าสว่าย่องเจ้าของก็เว้าพอได้คลายเครียดนะครับเนาะ บ่อยากให้ซีเรียสหลาย ผมก็ ออกคลิปออกหยังมาเนี่ยผมบ่ได้หวังอิหยังดอก ได้เท่านี้ล่ะ ถ้าผู้ใดอยากติดตามก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามครับ เนาะ ก็สิออกคลิปมาทำนองนี้ สิเซาฮ้าย สิเซานั่นเซานี่ล่ะ บอกไปก็คือเก่าหั่นล่ะ เนาะ ตามนั้นนะครับเนาะ อย่าลืมเด้อครับ หน้าตาดีได้เปรียบ ผู้หญิง บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายนี่ ความรวย ความมีเงินมีทองนี่ ซื้อเขาได้เป็นครั้งคราวครับ จำคำผมไว้ ซื้อเขาได้เป็นครั้งคราว ซื้อบ่ได้ตลอดไปครับ ถึงเวลาปั๊บเขาสิหนีจากท่านทันที เขาได้เงินจากท่านเขาสิไปทันที ถึงเวลาปั๊บเขาเงินเขาเบิด เขาก็สิมาเอาเงินนำเจ้าคือเก่า จำคำผมไว้เด้อ คันบ่แม่นน่ะผมให้กระทืบเลย เพราะผมเว้าบาป บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายครับ เขา เพราะว่าผู้ใดล่ะ พ้อคนหน้าตาดีเขาก็ต้องเอาไว้ก่อน คนผู้ฮ้ายนี่แม่นสิมีเงินหลายปานใดก็อยู่นำกันบ่ได้โดนครับ อยู่ไปเขาก็แอบไปมีผู้ใหม่คือเก่า นี่คือข้อความเห็นของผมเนาะ อาจสิบ่ตรงกับ ท่านไหนก็แล้วแต่ นี่ผมก็ต้องขอออกตัวว่าเป็นความคิดของผม ผมคิดแบบนี้ ท่านสิเห็นนำ สิเห็นด้วย หรือบ่ มันเป็นสิทธิของท่านเนาะ ผมก็พยายามสิไปว่าผู้ใด ผมก็แนะนำไปที่มันไปตรงกับชีวิตของผู้ใดผู้หนึ่ง ก็ ต้องขออภัย ถ้าเกิดเฮ็ดเว้าไปมันบ่ถูกใจ เนาะ แต่ว่าผมก็พยายามที่สิหลีกเลี่ยงใช้ ถ้อยคำที่มัน รุนแรงหรือว่าไปบุลงบุลลีหยัง ผมบ่อยากให้มีปัญหา หรือสิมาเครียดกัน สิมาน้อยใจกันว่ากูผู้ฮ้ายนี่ว่า มึงนี่ส่ำใด ผมก็ส่ำนี่แหละครับ บ่มันธรรมดาคือกันนั่นล่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็สิเอา เรื่องเล่าที่พอมีประโยชน์เนาะมาเว้ากัน สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ กดติดตามเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ